ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by somsa นะคะ Lifestyle by somsa จะมาติดติดกระดุม ติดกระดุม คุณคะ เนี่ย
อืมไอ้ต้มไข่ลูกข่อยลูกชายข่อยกิน
เดี๋ยว
เฉยเงียบไปเลย
คุณสหชัยคะมาดูซิว่ามันโฟกัสอยู่หรือเปล่ามันเคลื่อนเมื่อกี้นี้
No.
ขอบคุณค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือช่างซ่าทำใส่ให้ลูกค้านะคะ เป็นผ้าถุงป้ายอะค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็นผ้าถุงค่ะ เอว เอวลูกค้าอยู่ที่เอวสามสิบ ช่างซ่าตัดผ้าถุงป้ายให้เขา เนี่ยค่ะ ป้ายมาทางนี้นะคะ ต้องการตัดผ้าถุงป้ายนะคะ ต้องดูก่อนว่าลูกค้า ลูกค้าเขาป้ายไปทางไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนถนัดซ้ายถนัดขวาไม่เท่ากันนะคะ แล้วทีนี้วิธีทำนะคะ นี่ก็คือเอว เอวสามสิบของลูกค้า แล้วมันปัดมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ลูกค้าต้องการ ต้องการใส่ ใส่อะไรนะคะ เนี่ยเขาเรียกอะไรนะเนี่ย ใส่กระดุมค่ะ ช่วงหน้า หน้าขานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ช่างซ่าทำให้เขานะคะ โดยใช้ ใช้ผ้าที่ ที่อยู่ในเก็บเนี่ยค่ะ มันเหลือ ช่างซ่าก็มาทำ ทำอันเนี้ยค่ะ ให้ลูกค้า เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะติดกระดุมทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าลองให้ดูแล้วก็มาร์กจุดนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราไปทำในลักษณะที่ไม่ ลูกค้าหุ่นลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน สามสิบสอง บางคนเอวเล็กสะโพกใหญ่หน้าท้องเยอะอะไรเงี้ยมันจะต่างกันนะคะ ถ้าเราจะเอา free size ทีนี้แนะนำว่าถ้าใครก็ให้คนนั้นใส่นะคะ ใส่แล้วก็ ค่อยติ๊กกับรังดุมอย่างนี้นะคะ เนี่ยที่เหมือนที่ช่างซ่าทำเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ช่างซ่าต้องให้โมเดลมาใส่ก่อนนะคะ ช่างซ่าถึงจะติ๊กเนี่ยว่าว่าอ่าปัดตรงนี้อยู่ตรงไหน ระหว่างไหนอะไรเงี้ยนะคะ อย่าใส่โดย โดยที่ลูกค้ายังไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนเยอะเลย นะคะ ช่างซ่าจะทำก็ต่อเมื่อลูกค้ามาใส่แล้วก็ติ๊กให้ดูค่ะ ถ้าไม่งั้นเราจะสอย สอยกระดุมปิดให้ลูกค้าไม่ได้ค่ะ เพราะ เวลาใส่แล้วหุ่นลูกค้าจะไม่ จะไม่ไอ้นี่ จะไม่อยู่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดค่ะ เนี่ยค่ะ เราต้องให้โมเดลเราให้โมเดลนะคะ โมเดลต้องใส่ให้ดูนะคะ แล้วค่อย แล้วค่อยเออสอยรังดุม ถ้าไม่งั้นจะมีการเคลื่อนค่ะ การเย็บอันนี้จะต่างกันกับอ่าจะต่างกันกับอ่าเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะทำคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเป็น ไม่ไม่ให้ติดกับเนื้อผ้านะให้เป็นคล้ายๆกับเป็นอะไรนะเขาเรียกอะ เป็นให้เป็นให้เป็นต่องเป็นอะไรอะให้เนี่ยให้มันยืดออกมาหน่อยนึงนะคะ อย่าทำเหมือนรังดุมทั่วไปนะคะ เดี๋ยวช่างชาติจะทำให้ดู เพราะว่ามันเป็นอ่า ที่เกี่ยวอะค่ะ ที่เกี่ยวของอ่า ที่เกี่ยวของอ่า อันนี้ของลูกค้า เราจะไม่เอาชิดชิดเนื้อนะคะ ชิดเนื้อของ ของผ้านะคะ เราจะให้เป็นหย่อนๆหน่อยนึง แต่ก็หลายรอบนะคะ เพื่อความคงทนให้ลูกค้า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะไม่ยึด ไม่ เราจะไม่ยึด อ่า ติดกับไอ้ ไอ้เนื้อผ้ามากค่ะ แล้วก็อันที่สอง ปึ้งมาตรงนี้เลยนะคะ รอยที่เรา อันนี้ค่ะ ขั้นตอนวันนี้หอบงานมาทำที่บ้านด้วยค่ะ งานเยอะ สร้างๆงานเยอะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ อย่าให้ติดกับไอ้นี่นะคะ อย่าให้ติดกับเนื้อผ้านะคะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับอะไรนะ ให้เป็น เอ่อ โครงเคลงหน่อยนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็หลายรอบนะคะ ไม่ให้มันขาดง่าย เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ พันหลายๆรอบค่ะ ช่างช่าไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอากรรไกรมาจากร้าน เนี่ยค่ะ ไม่ใช่จะทำให้ดูเป็นแนวๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่เราจะไม่สอยสอยให้ชิด ชิดเนื้อผ้านะคะ ทำให้เป็นโครงเคลงหน่อยนึง เนี่ยค่ะ ตามจุดที่ลูกค้า mark เลยนะคะ เราอย่าเราติดผ้าถุงอ่ะเราต้องรอลูกค้ามา confirm อีกทีนึงนะคะว่า สะโพกยังไงกระดุมควรอยู่จุดไหนเพื่อจะได้เวลาลูกค้าใช้งานน่ะ มันจะได้เข้าเก็บเขาพอดีค่ะเข้า shape เขาพอดี เราจะไม่สามารถทำก่อน ก่อนที่ลูกค้าจะมาใส่นะคะ แล้วอีกอย่างขั้นตอนวิธีวิธี ร้อยกระดุมตรงนี้ก็ก็ไม่ต้องไปชิดไอ้นี่นะคะ ก็ไม่ต้องไปชิด ก็ไม่ต้องไปชิดอ่า อะไรนะเขาเรียกอ่ะ ไม่ต้องไปชิดอ่ารังดุมมากค่ะ ทำให้เป็นโครงเคลงไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย บึ๊บ อันนี้คือหุ่นโมเดลเรามาใส่แล้วนะคะ หุ่นโมเดลเรามาใส่แล้วเราก็ ติ๊กอย่างนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเกี่ยวกับ หน้าขาลูกค้านะคะ มันก็จะตึงพอดี เวลาลูกค้าเกี่ยวกับหน้าขานะคะ บึ๊บ นี่ นี่ไงคะ สวยไหมเอ่ย อันนี้โมเดลเรามาใส่ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ช่างซ่าเย็บแนวนี้ให้ดูนะคะ อย่า อย่าทำชิดกับเนื้อผ้านะคะ กระดุมอ่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้หอบงานมาทำที่บ้าน เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ วิธีติดผ้าถุงโมเดลเรา แล้วก็ไปรีดลงให้ลูกค้า นี่คือหุ่นลูกค้าเลยนะคะ อ้วนผอมยังไงก็ให้ลูกค้ามาใส่ก่อนนะคะ อย่า อย่าไปทำก่อน เพราะว่ามันจะเข้ากับหุ่นโมเดลเราเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเทคนิคนะคะ สองตัวค่ะเนี่ย ตัวหนึ่ง เหมือนกันค่ะ ช่างซ่าสไตล์เดียวกันค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ติดกระดุมอย่าให้มันชิดกับ เนื้อผ้านะคะ ทำให้มันเป็น ยวงยวงหน่อยนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ติดกระดุมผ้าถุงทรงผ้าถุงให้ลูกค้าดูให้ ทุกคนดูนะคะ เนี่ยค่ะ ให้โมเดลใส่แล้วนะคะ เราตัดก็จริง แต่ทีนี้โมเดลเราต้องใส่ ใส่ให้ดูก่อน แล้วค่อยมา mark จุด แล้วค่อยติดตะขออีกทีนึงนะคะ ขั้นตอนและเทคนิค เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดเสร็จแล้ว ถ้าโมเดลเราไม่มาใส่ว่าหุ่นอยู่ตรงไหน เอวหน้าขาอยู่ตรงไหน ถ้าเราเย็บไปก่อนมีรื้อค่ะ เพราะว่า ตะเข็บมันจะเคลื่อน เวลาลูกค้าใส่มันจะไม่เป๊ะอะค่ะ พอเขาใส่แล้วก็จับผ้าให้เขาบอกว่าพอดีเขาแล้วก็ติ๊ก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 เสร็จแล้วก็มาเย็บ มาเย็บกระดุมใส่อะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ